สวัสดีครับผมตายไทยเวเลสสาขาดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ก็ได้มาแอวสวนสวนส้มนะครับ ของปอสมนะครับที่บ้านปะตึง อำเภอเชียงแสนนะครับ ตำบลบ้านเซลอำเภอเชียงแสนนะครับ จะได้มาสอบถามผสมนะครับติดใจปุ๋ยปุ๋ยน้ำของเขานะครับ ปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์ของเขา ฉีดพ่นไปนะครับอันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยเม็ดใส่ตัวกปอ
ใช่อะใช่
ปุ๋ยเม็ดตัวนะครับถ้าปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำเป็นจะได้มั้งครับปอปออธิบายให้ผมฟัง
เออปุ๋ยเม็ดก็ใช่ รู้สึกว่าเออ รู้สึกว่า ปรุงดี
ครับ
ใบก็ใหญ่เนี่ยใบหนาเนาะ
ครับผม ใหญ่ไปหนาขึ้นนะครับ
เออใบหนาโอ้รู้สึกว่า มันโป่งยาวด้วยนะพอมันโป่งออกมาเนี่ย
อืม
ครั้งแรกมันจะโป่งออกมาอันหนึ่งเนาะจากนั้นมามันก็โป่งออกมาเป็นแง่งเป็นอย่างออกมาให้มันจัดหนัก
ครับ อืมยาวๆแล้วเนาะ
อ่า
ปัญหาเชื้อราอย่างมันมี
ก็หาตั้งแต่เอาปุ๋ยนี่ใส่มันจะเป็นล้านี่
ลดได้ผ่องกอ อืม
ล้าอย่างก็ เขาว่าล้าสนิม
ราสนิม
กำลังพ่นนี่ไงเดี๋ยวนี้ไง
นะครับ แต่ราใบเหลืองอะไรอย่างนั้นบ่ค่อยเป็น
ลาใบเหลืองนี่ยังยังมันเป็นสังกะสีมันก็ไอ้นั่นแหละไอ้อย่างก็ใบแก้วโปจะเป็นใบแก้วนะวันนี้ก็เลยพ่น
อ๋อนะครับ ใบแก้วเนาะ ไปละหน่อแน่นอนใช้ปุ๋ยโอทูผลด้วยก็ครับวันนี้ปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์เนาะ
พ่นไปแล้ว พ่นกันเออไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ใส่กาเขา
อ๋อ
อันนั้นคิดว่าเดี๋ยวจะ
หมดพอดีแต่
แหมห้าวันนี่จะเอาโอทูเนี่ยพ่นพ่นกับมันเอาอีเนี่ย
อืม ครับผม
คิดว่าอันนั้น
ยอดมันแตกอย่างดีเนาะพอเนาะใช้ปุ๋ยน้ำแน่เนาะอืม
เด้ดีรู้สึกว่าดี เดี๋ยวต่อไปก็จะ เขาเขาเขาจะแบบว่าเขาจะเนี่ยแบบเขาพ่นของนั่นเนี่ยข้างหนึ่ง
ครับ
จำได้เขาก็จะเอาโอทูเนี่ยมาพ่นสลับเอาอีเนี่ย
ครับ ครับแม่นละผมแนะนำผลกับมันเพียวๆเลยเนาะมันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ
เออ เออครับครับครับเออ คิดว่าอย่างเงี้ยแค่นั้นอ่ะ
ครับผม โอ้ เป็นตีหน้าพอใจอยู่เนาะพอเนาะปุ๋ยเนาะอ๋อครับผม
เป็นที่น่าพอใจอยู่มันก็รู้สึกว่าขึ้นไว้ด้วยเนี่ย
เนาะเนาะ
นี่เนาะ
มันแตกยอดแตกอย่างยาวใบเงาดีเนาะโอ
เนี่ยแตกแตกหยอดยาว้
แตกยอดยาวๆเลย
ใบก็เป็นเงาเลย
ปุ่มดีขนาดเนาะ
ว่าดีขนาดนี้นะรู้สึกว่าโอ้
ครับผมไข่ไก่ไปฝ่ายมาเนี่ยคนว่าจะได้ของ
โอ้ เขากลายไปเขาก็นึกว่าโอ้ส้มงามนี่นะเขาว่านะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเขา
ปีหน้านี่หู้เรื่องกันแน่นอนเนาะปอเนาะ
ปีหน้าปีหน้าหูเรื่องปีหน้านี่อาหาร
อ่า ปอเลี้ยงแน่ๆนะ
ปีหน้าจะได้หันหน่อยละ
อ่า <laughs> เนี่ยนะครับสวนปอสมนะครับ บ้านปะตึงตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนนะครับขอบคุณครับ